ใส่นี่โน่นนี่
อันนี้แห้งนะมันก็ดีเนาะ
บ้านทุกอย่างความเสียที่ไม่เสียวนี่
ให้ล้างถ้วยครับ
ไม่เห็นมาเลยเขาจะมาทำไม่ได้ก้มเต้นดอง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 ค่ะเด้อจะกินน้ำก่อน
ให้จะเป็นโคชกให้เนี่ย
เขาเป็นเขาเสียบมันได้เขาเสียบโทรศัพท์เขาบอกว่าเขาเต้น
โอ้ยไปนั่งถ่ายอยู่น้ำผมมีมิติ
บ้า
แขกตายตอนน้ำไหล
เก็บก้นเด้อเก็บก้นเด้อ
เก็บก้นเด้อ ให้ก้นนอกฮะ
ก้นโผล่ มือกล้องผมจับกล้องมือกล้องละ
มือกล้องแกลมตามสาวเดียวมือกล้อง โบกมือไอ้กล้องก็ใส่แกะตาย
ถ่ายวิดีโอบ่
เออ
เราก็จะถ่ายยาว
เอา3 นาที4 นาที เอ้าน้ำยังว่าอุ่นเหรอ น้ำยังว่าอุ่นแท้ดิ มันอุ่นหรือมันขุ่นวะ อุ่นมือนะครับ
เลือดมาหน่ะเนาะมาเนื้อดิ มาพ่อพัดเนื้อดิ
ลงมาเห็นยังวะเปียกสิวะ